สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่สนใจเรื่องผึ้งครับ หยัง เนี่ยครับมื้อนี้ ที่มาย้ายผึ้งกองนี่พี่น้อง ย้ายจากหมองนี้ มันอยู่ใกล้หม่องเพิ่นสิขายของ ก็จะย้ายไปไว้หม่องนี้นะเดินเดินเนี่ย เนี่ยครับ ย้ายไปหม่องนี้ใกล้ๆกันห่างกันประมาณประมาณวาหนึ่ง แต่ว่าผึ้งมันยังหมู่หน่อยหมู่ใหญ่บูบ่ได้เบิ่ง นะครับหม่องเพิ่นที่ขายของ ใกล้ๆเพิ่นย่านมันบินออกไปหาคนลูกค้ามาซื้อของ ครับไปพาเบิ่งข้างหลังครับมีผึ้งมันมีอยู่บ่อยู่นี่ เจ้าเห็นบินตัวหนึ่งสองตัวอยู่เจ้าบ่เห็นบินลาย เดี๋ยวพี่น้องจะพาเปิดเบิ่งข้างหลัง โอ้คือเปิดยากครับน้องบัดนี้ โอ้หลายอยู่พี่น้อง แม่หลายอยู่แม่เต็มเลย มันหนาหนาวมันบ่ใครออก ส่วนยามหนาวมันบ่ใครบินออกมันก็จะคือคนนี่ตัว บ่อยากออกไปเที่ยวยามหนาวก็อักอยู่แต่ในเฮียน บ่ว่าสัตว์ว่าคนว่าแมลงคือกัน ครับสำหรับคนเลี้ยงผึ้ง